ทำไมทานอาหารหมู่ Carbohydrate เยอะหมายถึงแป้งและน้ำตาลเยอะกลายเป็นผลลบมากกว่าผลดี เดี๋ยวมาฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ Virina Roland นะคะ วันนี้เราจะมาพูดต่อกันจากคลิปที่แล้ว ตอนที่ Virina นำเสนอหมวดหมู่อาหารแป้งและน้ำตาล ซึ่งเราเรียกว่า Carbohydrate ก็ Virina ได้แยกหมายถึงว่าให้ตัวอย่างให้เห็นว่าอาหารหมู่แป้งและน้ำตาล Carbohydrate เนี่ยมีอะไรบ้าง และ เพื่อที่จะให้เราเห็นภาพว่าแล้วเพราะว่าถ้าบอกเฉยๆว่าเป็นแป้งน้ำตาลหรือ Carbohydrate เนี่ยบางทีเรานึกภาพไม่ออกว่ามีอะไรบ้างเนาะถ้าใครยังไม่ได้ดูหมวดอาหาร Carbohydrate ก็ไปดูได้ที่คลิปที่แล้วในข้างล่างเนี่ยค่ะมันจะมี playlist อยู่ ซึ่งเวลาที่เรามาตามบางทีเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าไปถึงไหนปะติดปะต่อยังไง ถ้าไปกดใน playlist เขาจะเรียงกันมาให้เลยเนาะตรงนั้นก็จะหาง่ายกว่าวีรีน่าจะที่ความตั้งใจพยายามออกเรื่องสุขภาพในวันอังคารกับวันพฤหัส ส่วนในวันเสาร์จะเป็นเรื่องของพระคัมภีร์ไบเบิล ตอนนี้เรารู้แล้วว่าอาหาร Carbohydrate มีหมวดหมู่อะไรบ้าง อย่างเช่นพวกข้าว พวกที่ทำมาจากแป้งต่างๆ พวกเส้นก๋วยเตี๋ยว ซึ่งเราจะเห็นเลยว่า ตลอดเวลาตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น ถ้าเราได้เขียนบันทึกไว้เนาะว่าวันนี้ทานอะไรบ้าง เราจะเห็นเลยว่าอาหารหลักของเราน่ะจะเป็น Carbohydrate มากกว่า คือเป็นอาหารหมวดหมู่แป้งและน้ำตาล ซึ่งถ้าไม่ใช่ข้าวก็เป็นก๋วยเตี๋ยว ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวก็เป็นพวกเส้น พวกพาสต้า พวกพิซซ่า และ โดยเฉพาะ คนทั่วไปจะชอบกินขนม อย่างเช่นชาวเอเชียเนี่ยจะรู้สึกกินขนมมาก มีขนมให้กินเยอะมากเลย ก็มาจากแป้งและน้ำตาลทั้งนั้น ทีนี้ทำไมล่ะ แป้งถึงน้ำตาลถึงได้มีโทษ คือในไม่อยากจะใช้คำว่าโทษ ซึ่งดูมันใหญ่โตเหลือเกิน แต่จะพูดว่าสร้างผลลบให้กับร่างกายดีกว่า เพื่อเมื่อคนเราฟังแล้วจะได้ไม่รู้สึกเหมือนต่อต้านนะ เพราะบางคนเนี่ยถ้าชอบ Carbohydrate และมาบอกว่า Carbohydrate ไม่ดีเนี่ย แป้งน้ำตาลไม่ดีอ่ะ ก็จะเกิดการขัดขวางในสมองในความรู้สึก เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าให้ลบให้ในเรื่องของทางลบมากกว่าทางบวก น่าจะน่าฟังกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นทำไมเรามาดูกันเนาะว่าขณะที่เราทานอาหารหมวดหมู่แป้งน้ำตาลเข้าไปเนี่ย ก็คือพวก ข้าวขนม ก๋วยเตี๋ยวอะไรก็แล้วแต่ เมื่อเราเคี้ยวเข้าไปแล้วเนี่ย จุดแรกเลย น้ำย่อยของเราเอนไซม์ของเราที่อยู่ในน้ำลายในใต้ลิ้นของเราที่ จะมีหน้าที่ ย่อยคาร์โบไฮเดรตโดยเฉพาะก็คือว่า ลิ้นของเราปากของเรา ในปากของเราจะมีเอนไซม์โดยเฉพาะที่ย่อยคาร์โบไฮเดรต ถ้าเราเคี้ยวไม่ละเอียดเราเคี้ยวเร็วแล้วเรากลืนเลยเนี่ย สิ่งที่มันย่อยมันจะย่อยได้แค่นั้นพอมันลงไปมันก็จะค้างกลายเป็นอืดละเพราะว่าขั้นต่อไปมันก็จะเป็นกระเพาะซึ่งเป็นอีกตัวหนึ่งแล้วค่อยมาพูดกันเรื่องโปรตีนกับเรื่องการย่อยของโปรตีน แต่ตอนนี้จะพูดว่า น้ำย่อยในปากเนี่ย เป็นน้ำย่อยที่เอนไซม์ที่ย่อยคาร์โบไฮเดรตถ้าเราเคี้ยวไม่ละเอียดหนึ่งประตูละที่เป็นผลเสีย ของเหล่านั้นจะเข้าไปค้างข้างในก็จะหลังจากนั้นก็เหมือนกับเราดองของไว้เนาะ อันที่สองคือสิ่งที่เราเคี้ยวกินเข้าไปเนี่ย มันจะไม่เข้าไปในร่างกายก่อน มันจะต้องมีระบบการเปลี่ยนแปลงก่อนและพอผ่านเข้าไปจน ร่างกายได้ดึงสารอาหารออกมาจากอาหารที่เราทานในหมู่นี้ในหมู่คาร์โบไฮเดรตเนี่ยก็จะถูกส่งคือมันจะเป็นรูปลักษณะของกลูโคสส่งไปที่ตับก่อนตับเนี่ยจะเป็นผู้จัดการคอยแยกแยะ เมื่อเราเข้าไปตับก็จะแยกออกมาแล้วว่าโอเคกลูโคสตัวนี้จะส่งไปที่เซลล์นะ กลูโคสตัวนี้คือกลูโคสคำว่ากลูโคสเป็นน้ำตาล จากแป้งเนาะซูโครสเป็นน้ำตาลจากผลไม้วันนี้เราพูดถึงเรื่องแป้งโดยเฉพาะกับน้ำตาล ตับก็จะส่ง กลูโคสเนี่ยไปให้เซลล์ในการทำงานก่อน ทีนี้ขณะที่กลูโคสเนี่ย ผ่านเข้าไปในเซลล์มันจะอยู่ในลักษณะของระบบแรกเลยก็คือไม่ได้มีออกซิเจนอยู่มันจะมีการทำงานที่ช้าๆแต่พอผ่านระบบเข้าไปถึงระบบการทำงานที่ใช้ออกซิเจนนั่นก็หมายความว่าเราจำเป็นจะต้องใช้ออกซิเจนในการทำงานนั้น ถ้าเราขาดออกซิเจนเราหายใจอากาศไม่บริสุทธิ์เข้าไปเราคำว่า lack of oxygen คือออกซิเจนไม่เพียงพอกระบวนการนี้ก็จะไม่สมบูรณ์อย่างเต็มที่มันก็จะมีการบกพร่อง เพราะกระบวนการที่ผ่านเข้าไปโดยการใช้ออกซิเจนเนี่ยทำให้เรามีแรงมีร่างมีกำลังทำงานเพราะนั้นถ้าเรามาเปรียบเทียบกับวันที่เราทำไมมันเหนื่อยเหนื่อยมันหนักหนัก โดยเฉพาะถ้าใครเคยสังเกตตัวเองดูว่าหลังจากอาหารเช้าอาหาร เที่ยงอาหารเย็นตอนไหนก็แล้วแต่เราจะแบบไม่อยากเคลื่อนไหวเหนื่อยจะหลับนั่นก็เป็นกระบวนการที่เราไม่ได้หายใจเข้าไปช่วยพอคือมันเป็นอาการอย่างหนึ่งที่บอกได้ว่าร่างกายเราขาดออกซิเจนและ กลูโคสที่เข้าไปตรงนั้นอะมันอยู่ในระบบของ lack oxygen ไม่มีออกซิเจนเพียงพอมันก็หน่วงแล้วมันก็หนักแล้วมันก็ช้า แต่ยังไงก็แล้วแต่การเคลื่อนไหวของเราเป็นปกติที่แบบไม่ได้ออกกำลังกายมันก็ยังมีอยู่เพราะนั้นมันก็ยังมีออกซิเจนในระบบนั้นในการทำงานแต่น้อยนะคะมันก็เลยแต่ว่าการผลิตของพลังงานออกมาน่ะมันเลยกลายเป็นพลังงานที่ไม่ค่อยพอเท่าไหร่มันเลยทำให้เราเหนื่อยหนักหน่วงไม่มีแรงเพราะหลังจากที่กลูโคสได้ผ่านกระบวนการลงมาแล้วให้พลังงานเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ยตับก็จะบอกว่าโอเค คนเนี้ยใช้พลังงานแค่เนี้ยเพราะนั้นที่เหลือให้เอาไปไว้ที่ไกลโคเจนเพราะนั้นตัวต่อไปที่ตับจัดการเอากลูโคสนี่ไปใส่ก็คือกลูโคสเปลี่ยนเป็นไกลโคเจน ไกลโคเจนถ้าจะบอกว่าเป็นไขมันในเซลล์แล้วกันเนาะไขมันในเซลล์ของเราก็จะไปรออยู่เพื่ออะไรเพื่อฉุกเฉินอย่างเช่นเราทานอาหารเรียบร้อยไปแล้ว เข้านอนแล้วตอนเช้าถ้าเราคือตอนเช้าขึ้นมาเนี่ยร่างกายของเรายังมีแรงที่จะตื่นยังมีแรงที่จะเคลื่อนไหวยังทำงานอยู่และถ้าเราไม่ได้ทานกลูโคสหมายถึงแป้งเยอะเกินไปที่เป็นน้ำตาลที่เหลือมากมายจนพลังงานใช้ไม่หมดเนี่ย ร่างกายก็จะไปดึงไกลโคเจนตรงนี้มาเป็นพลังงานเสริมเพราะนั้นการออกกำลังกายตอนเช้าถึงได้มีประโยชน์มากกว่าตอนอื่นๆเพราะร่างกายกำลังเพิ่งตื่นแล้วก็เริ่มใช้พลังงานที่อยู่ใน emergency ใน storage ที่เอาไว้ให้ใช้ในขณะที่ พลังงานไม่เพียงพอแต่ร่างกายของเราเนี่ยถ้าเราเติมพลังอยู่เรื่อยๆเนี่ย ร่างกายของเราจะใช้พลังจากการที่เราทานอาหารก่อนในการเติมพลังและจะไม่ใช้ไกลโคเจนเลยแล้วก็จะไม่ใช้ในแฟตด้วยซึ่งเดี๋ยวเป็นกระบวนการที่3เพราะฉะนั้นเราอยากให้เห็นภาพนี้ว่าเรากินแค่ไหนพลังงานที่เราใช้อยู่นะที่เขานับว่าเป็นแคลอรี่นะถ้าเราทานอะไรที่มันแคลอรี่สูงๆที่มันหนักที่มันมีการคือมันให้พลังงานมากกว่าการใช้งานมันก็จะเป็นพลังงานตกค้างเหลืออยู่เนาะตรงนี้มันก็เลยกลายเป็นพลังงานสะสมที่แต่ละวันใช้ไม่เคยหมดเลยเพราะว่ายิ่งถ้ากินตลอดเวลาเนี่ยตรงนั้นยังไม่ทันได้เป็นพลังงานยังใช้ไปแป๊บหนึ่งทานอีกละแล้วก็ทานอีกละพลังงานมันก็เลยเหลือเฟือไปสะสมอยู่ที่ไกลโคเจนที่เซลล์และ ถัดไปก็คือพอตับบอกว่าเอาแค่นี้ไว้ในไกลโคเจนพอละสำหรับพลังงานฉุกเฉินที่เหลือเฟือทั้งหมดเลยเนี่ยที่มันยังไม่หมดเอาไปไว้ที่ไขมันก็คือเป็นพลังงานแฟต อย่างที่บอก อะไรที่เหลือเก็บเป็นแฟตอะไรที่เหลือเก็บเป็นไขมันเพราะนั้นมื้อต่อไป โดยเฉพาะคนที่ทานประจำทานจุกจิกทานตลอดเวลา และไม่ได้ใช้พลังงานที่ใช้ที่เพิ่งทานเข้าไปนะที่หลงเหลือมันก็จะไป อยู่ในแฟตอย่างเดียวเลยอยู่ในแฟตอย่างเดียวเลยเราถึงได้ลดน้ำหนักไม่ได้เพราะว่า เราไม่สามารถใช้พลังงานที่มาจากการทานอาหารแต่ละมื้อทุกอย่างที่เข้าปากไปอ่ะหมดเนาะทีนี้อาหารที่พูดถึงเนี่ยมันก็จะมีรวมไปด้วยทั้งโปรตีนทั้งไขมันทั้งทุกอย่างเลย แต่ปรากฏว่าในอาหารทุกหมวดหมู่ที่เราทานไปเนี่ยในที่สุดแล้วมันจะต้องเป็นกลายเป็นกลูโคสก็คือคำว่าน้ำตาลในเลือดนี่แหละ มันจะต้องเป็นกลูโคสก่อน ถึงจะเอาไปใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นโปรตีนเป็นคาร์โบไฮเดรตเป็นไขมัน ทีนี้ แต่ว่า ในจำนวนหมู่อาหารของคาร์โบไฮเดรตเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นกลูโคสได้เร็วที่สุดและมากที่สุดในทันที มันเลยทำให้เราเหมือน blood sugar เนาะคือน้ำตาลเลือดของเราพุ่งสูงตกลงเร็ว พุ่งตกลง เพราะนั้นเราก็เป็นผู้ที่หิวง่าย สังเกตไหมคะว่าเดี๋ยวหิวอีกแล้วเดี๋ยวหิวอีกแล้ว โดยเฉพาะถ้าเราทานขนมทานแป้งเยอะเนี่ยทำไมมันหิวบ่อย แล้วยิ่งถ้าเรายอมทานมันเข้าไปเพราะว่าความหิวเนี่ยโดยที่ไม่ได้จัดระบบเวลาของตัวเองเราก็จะยิ่งหิวมากขึ้น เพราะตอนนั้นแหละมันเป็นการเริ่มการทำงานที่เราจะตรงเข้าไปในอาการของเบาหวาน เนื่องจาก แป้งเขาเรียกอะไรน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงและลงเร็วนะคะ แต่ที่นี่เราจะโฟกัสอยู่ในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตนี่แหละ ก็อย่างที่บอกสรุปว่า อาหารเข้าไปร่างกายสกัดอาหารออกมาเป็นกลูโคสก่อน แล้วส่งไปที่ตับ ตับจะบอกเลยว่ากลูโคสจากตรงนี้จะส่งไปที่เซลล์ก่อน ในเมื่อเซลล์ทำงาน กลั่นพลังงานออกมาเพื่อใช้งานเมื่อใช้ไม่หมด เราก็จะสะสมไว้ที่ไกลโคเจนก็คืออยู่ในเซลล์ของเรา หลังจากนั้นก็จะที่เหลือเฟือก็จะไปอยู่ในตับซะส่วนหนึ่งแล้วก็อยู่ในไขมันซะส่วนใหญ่ และเราไม่สามารถจะลดตรงนั้นได้เลย ถ้าเราไม่ลดคาร์โบไฮเดรตนะคะ เพราะนั้น ข้อเสียของคาร์โบไฮเดรตก็คือทำให้เรามีน้ำตาลกลูโคสเนี่ยในเลือดสูงทำให้ร่างกายมีพลังงานเหลือเฟือเยอะ ซึ่งจะต้องเปลี่ยนกลุ่มไปอีกไปเป็นไกลโคเจนกับไขมัน และทำให้ มีสาเหตุของโรคภัยไข้เจ็บโดยเฉพาะโรคเบาหวาน เนื่องจาก ร่างกายไม่สามารถสร้างสมดุลได้ทันด้วยวิธีการกินของเรา เพราะนั้น อีกอย่างหนึ่งในเซลล์ของเราเนี่ยร่างกายของเรามีเซลล์เป็นส่วนประกอบทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเซลล์ผิวหนังเซลล์ประสาทเซลล์ตา เซลล์หัวใจ เซลล์ตับ ทุกอย่างมาจากเซลล์ และเซลล์เนี่ย 50% ไขมันกับ 50% โปรตีน ไม่มีคาร์โบไฮเดรตเป็นส่วนร่วม เพราะนั้นคาร์โบไฮเดรตแป้งกับน้ำตาลเนี่ยให้พลังงานอย่างเดียวเลย แล้วเราอ่ะใช้พลังงานนั้นหรือเปล่า โดยเฉพาะทำไมคนที่อายุมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยถึงได้ดูเหมือนว่า เริ่มมีอายุมากขึ้นเริ่มมีน้ำหนักมากขึ้นเปรียบเทียบกับเด็กแล้วทำไมเด็ก เผาผลาญไวซึ่งเราก็เคยใช้คำว่า metabolism เนาะก็คือการเผาผลาญเร็วการเผาผลาญเร็วการเผาผลาญเร็วตรงนั้นนะมันมาจากเนื่องจากว่าเด็ก ยังมีการเติบโตอยู่มี growth hormone ที่เหมือนเป็นเชื้อเพลิงที่ใช้พลังงานเพราะนั้นเขาเผาผลาญพลังงานได้เยอะกว่าเนื่องจาก growth hormone เขายังมีสูงกว่าและความจำเป็นของร่างกายเขาในขณะเติบโตใช้พลังงานเยอะมากแต่เราเมื่อถึงจุดที่เราเติบโตแล้ว growth hormone ของเราจะ ลดลงแล้วถ้าเราไม่ได้ออกกำลังกายเราไม่ได้เคลื่อนไหวเราไม่ได้ถึงจุดนั้นที่รักษา growth hormone ไว้เนี่ย เราก็จะ ไม่มีการกระตุ้นใดๆเลยที่จะเผาผลาญอะไรเลยทุกอย่างกลายเป็นสารตกค้างไปหมดเลยและทำให้เป็นต้นเหตุสาเหตุของโรคภัยไข้เจ็บเพราะฉะนั้นเวลาที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บอย่างที่วีรีน่าพูดไปแล้วว่าโฟกัสจุดประสงค์ไม่ได้มาเสนอเรื่องยาหรือยาธรรมชาติแต่มาเสนอเรื่องการปรับความสมดุลให้ร่างกายนี้ได้เยียวยารักษาเองได้ก็เนื่องมาจากอาหารที่ถูกต้องเพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มปรับการกินอาหารให้เป็นลักษณะของการสนับสนุนของร่างกายและให้ balance ระหว่างพลังงานการใช้งานกับพลังงานเข้ากับพลังงานออกสมดุลกัน จุดหนึ่งเลยเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะช่วยได้เยอะโดยเฉพาะถ้าเราเรียนรู้คือมาฟังกันเรื่อยๆแล้วจะรู้ว่าร่างกายต้องการอะไรบ้างทำงานอย่างไรบ้างเราจะยิ่งช่วยสนับสนุนร่างกายนี้ให้รักษาเองได้นะคะเพราะว่าร่างกายรักษาเองตลอดเวลาเขาทำงานตลอดเวลาแม้ขณะที่เราหลับเพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอตรงนี้เพราะนั้นคิดว่า พอจะเข้าใจพอสมควรในลักษณะของว่าทำไม Carbohydrate ถึงกลายเป็นลบ และคลิปต่อไปเราค่อยมาดูกันต่อไปวันนี้ก็ทิ้งไว้แค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ